ข้างหน้านี้เนี่ยพอเดินได้อยู่ เอ้ยหวานเป็นไง สวัสดีทุกคนกันหน่อยนะครับสวัสดีช่วงเย็น ผมเนี่ยวันนี้ผม จะพาลูกสาวกลับไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่ต้องกลับไปส่งแล้วนะ เพราะว่าผมเนี่ยก็ยังไม่คงยังคงไม่ว่างที่จะดูแลลูกสาว ต้องเดินป่าอีกเยอะนะ ตอนนี้เนี่ยลูกสาวผมเนี่ยได้นั่งรอแล้วเพราะว่าเตรียมตัวเนี่ยที่จะกลับ เป็นยังไงหวาน
กลับแล้ว
คิดถึงแม่แล้วเหรอ
ถึง
อยู่บ้านเนี่ยโดนบ่นโดนด่าเยอะไหม
ไม่ได้เยอะ
เออ งั้นก็ โอ้ยยุงอะไรวะเนี่ย ก็นะจะพาลูกสาวไปส่งทั้งทีก็ จะนำพวกเอ่อสมุนไพรเนี่ยติดไม้ติดมือกลับไปด้วยแล้วก็ ผลไม้ป่านิดหน่อยนะ ก็มาวันนี้เนี่ยก็มีความสุขนะครับ นานๆทีเนี่ยลูกสาวผมเนี่ยจะขึ้นมาหาครั้งหนึ่ง เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปส่งลูกสาวแล้ว ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากกลับไปอยู่ด้วยนะแต่ว่าผมก็ มีหน้าที่หา หาอะไรให้พวกเขานะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว คนที่เข้ามาดูผมเนี่ยฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ให้กับผมด้วย เราเนี่ยเดินทางกันดีกว่านะครับเพราะว่าที่บ้านลูกสาวผมเนี่ยกับกระต๊อบเนี่ย มันไกลกันมากเลยนะ ก็เดินเนี่ยหลายชั่วโมงเนี่ย ลูกผมเนี่ยก็ต้องพักเป็นช่วง เอาละพร้อมหรือยังหวาน
พร้อมแล้ว
ไปกันเลย เอาละครับก็ เริ่มเดินทางกันต่อได้ ก็ต้องลากระต๊อบ ชั่วคราวนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ย ยังมี กระเป๋าอีกใบหนึ่งนะแต่ว่าลูกสาวเนี่ยไม่ได้เอามาเป็นแบบสะพายหลังนะ ใช่ไหมหวาน
ใช่
ก็ไม่ได้เอามาด้วย เดินดีๆมันลื่น จำทางได้ไหมมาหลายรอบแล้ว
จำได้
เออมาก็หลายรอบแล้วต้องจำได้อยู่แล้ว เดินช้าๆไม้มันเยอะเดี๋ยวขาเองเนี่ยจะเป็นแผล เออต้องเดินใจเย็นๆนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยลื่นมาก ลื่นมากเลยทีเดียวนะตรงนี้เนี่ย แดดเนี่ยเริ่มออกแล้ว ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลา ใกล้จะสี่โมงแล้วนะครับ ถ้าถึงบ้านเนี่ยคงจะมืดพอดี น่าจะประมาณหกโมงกว่าเกือบเกือบหนึ่งทุ่มนะครับถ้าถึงบ้านแล้ว ประมาณนั้นได้ ระวังนะไม้ติดกระเป๋าแล้ว โอ้ยหวาน รอด้วย เดินอย่ารีบไม้มันเยอะ เดี๋ยวไม้เนี่ยมันจะพลาดไปโดนเอง ทางซ้ายมือเลยนะเดินเลี้ยวซ้ายไป เราจะไปทาง อีกทางหนึ่ง นี่หวานไปทางลัด เออ ทางนี้ แป๊บหนึ่งนะ อยู่ตรงนั้นก่อน เหมือนว่าพ่อเนี่ยจะได้กิน ควันไฟนะ แถวนี้เนี่ยน่าจะมีคนอยู่ด้วย โน่นมีควันมาจากทางโน้นโน่นไง เอ้ยหวานบอกให้หยุดไง ข้างหน้านี้เนี่ยมีควันไฟด้วยนะ คิดว่าน่าจะมีคนเนี่ยพักอาศัยอยู่ด้านหน้านู้น ผมจะต้องเปลี่ยนทางในการเดิน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปชนกันนะครับ ชนกับคนนี่ มานี่ เดี๋ยว ข้างหน้านี้เนี่ย ก่อไฟแบบนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้มาคนเดียวแน่ นั่นไงได้ยินเสียงไอไหม ได้ยินเสียงคนไอไหม
มีเสียง
เดี๋ยวเราเนี่ยจะอ้อมไปทางนี้กัน แต่ก่อนที่จะอ้อมไปเนี่ย เราจะดูก่อนว่าเขาเนี่ยรู้หรือยังว่าเรามาแถวนี้ ต้องให้มั่นใจก่อน เป็นฟันควันไฟขนาดใหญ่นะครับ เอาละหวาน เดี๋ยวรอตรงนี้นะ เอาถือให้พ่อโอ้ย สองไปตรงข้างหน้านู้น เอออย่าดิ้นนะ ก็รอตรงนี้ เดี๋ยวพ่อเนี่ยจะไปดูทางตรงนู้นก่อน ว่าเขาเนี่ยมากันเยอะไหม เพราะว่าเดี๋ยว เขาเนี่ยอาจจะตามเรามาก็ได้ แต่บอกให้ดีๆนะ ถ้าเจอคนมาใกล้ๆเนี่ยตะโกนเรียกเลยนะ
โอเค
ใครเชียร์น่ะนะ อย่าตามมา เราอยู่นี่แหละ เหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะนอนอยู่สองคน อาจจะมีอีกหลายคนนะอาจจะเดินป่าอยู่ก็ได้ เอากระเป๋ามาให้พ่อหน่อย กระเป๋าพ่ออยู่ไหน ของพ่อ นู่นด้านหลังนู่นเอามา รอก่อนนะ เดี๋ยวผมกับลูกสาวเนี่ยจะลองเดินไปทางนู้นดูก่อน ได้ เดินทางออกมา ทางนี้แล้วนะ ก็ผมเนี่ยอยากจะบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ย ผมกับลูกกับ ครอบครัวเนี่ยไม่ได้ เป็นคนเหมือนกับ อิดเขานะเราเนี่ยอาศัย เรียกอีกอย่างว่า ยังไงไม่รู้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยบอกกันคราวหน้าแล้วกัน ผมเนี่ยจะพาลูกสาวไปโน่นก่อน ตามมาเร็วๆหวาน
ถึงบ้านแล้วเหรอ
ยังเลย อีกไกล เออก็ บรรยากาศนี่ค่อนข้างร้อนนะครับ หน้านี้เนี่ยพอเดินได้อยู่ เอ้ยหวานเป็นไง หน้ามืดเหรอ หวาน เอาเร็ว อากาศมันร้อนนะผมเข้าใจ หวานลุกขึ้น โอ้ยอันนั้นนะ มันว่าน่าจะมืดแน่เลย อากาศมันร้อนจริงนะ ไม่ได้พูดเล่นเลยตอนนี้อบอ้าวมาก น่าจะเอ้ยหน้ามืดแน่เดี๋ยวผมไปพัดให้ลูกก่อน เอ้ยลูกสาวก็ เดินมาไกลแล้วนะก็เลย มีอาการนิดหน่อยเดี๋ยวผม วางของก่อน ของเต็มหลังหมดแล้วเนี่ย นอนดีๆไว้นะ เดี๋ยวใช้กระเป๋าพัดก่อนแล้วกัน สองร้อยฟื้นก่อนนะ เออ เป็นยังไงบ้างหายยัง หายวะ เป็นยังไงบ้างเฮ้ย นอนก่อน ยังไม่ต้องลุกขึ้นเดี๋ยว รอให้อาการดีขึ้นนิดหนึ่งก่อน เป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นแล้ว
เออดีขึ้นก็ยังนอนไปก่อนนะ มันร้อนพอเข้าใจ ตอนนี้เนี่ยมันร้อนจริงๆเลยนะ มันว่าอุณหภูมิตรงพื้นเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละมันอบอ้าว เมื่อกี้เนี่ย มันรู้สึกว่าหน้ามืดไปเลยใช่ไหมตอนล้มลงไปเนี่ย
ใช่
ยังไม่ต้องลุกขึ้นนะนอนไปก่อน เออไหนลองลุกขึ้นช้าๆสิ เออลุกขึ้นช้าๆ หันมานี่มาเดี๋ยวพ่อพัดให้ หันมานี่หันมานี่ เป็นยังไงทำไมถึงล้มไปเนี่ยร้อนร้อนใช่ไหม
ใช่
ร้อน อากาศมันร้อนเนี่ย เดี๋ยวพ่อพัดให้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อนะ ก็คงต้อง ถ้ากลับตอนนี้เนี่ยก็ นั่งพักไว้ด้วยน่าจะถึงประมาณ สองสามทุ่มได้นะ เพราะว่า ต้องพักเยอะมันร้อนจริงๆ ยังไงรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ยาดีขึ้นแล้ว
เย็นไหม
เย็น
เออ ตอนนี้เนี่ยเรายังไปไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ คราวหลังเนี่ย อ๋อพ่อเข้าใจนะว่าเองเนี่ยอยาก มาเยี่ยมหาบ้างแต่ว่า พ่อเนี่ยก็ต้องทำมาหากินให้พวกเอง ก็เลย ลาไปหาไม่ได้ เองมาเนี่ยกลับไปเนี่ยก็ต้อง ฝากอะไรให้กับพวกเอง พอมีพอกินไป เท่าที่หาได้ อยู่บ้านเนี่ยแม่พูดอะไรบ้าง
แม่บอกว่าให้หนูไปหาอาหารกิน
อะไรนะ
แม่บอกว่าให้หนูไปหาอาหารกิน
แล้วก็อะไรอีก
ให้หนูไปนั่งกับป๊า คนเดียว
แม่เขาก็ช่วยเอง ทำมาหากินฝั่งโน้น อยู่บ้านกับแม่เนี่ยดื้อไหม
ไม่ดื้อ
ใช่เหรอ
ใช่
อาการน่าจะดีแล้วอ่ะ เดี๋ยว รอกันนะเดี๋ยวพ่อเก็บของให้ เราจะต้องเดินทางกันอีกเยอะ ไหวไหม
ไหว
ไหวนะเอาละเดี๋ยวเราไปกันต่อ เอามา ไปน้ำหน้าไปตอนเป็นอะไรพ่อจะได้เห็น ให้ลูกอยู่ข้างหลังเนี่ยตอนเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมองไม่เห็นนะให้อยู่หน้าดีกว่า เอางี้ เดี๋ยว ขึ้นหลังพ่อดีกว่าเอาไหม
อืม
อยากขึ้นหลังไหม
ได้
เดี๋ยวขี่คอพ่อไปเนี่ยกลับถึงบ้านแน่ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะ อุ้มลูกสาวเนี่ยเดินกลับนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยถืออะไรไม่ได้ก็ต้อง ลาพี่ๆก่อนเท่านี้ นะ เพราะว่ากลัวว่า กังวลว่าจะ เป็นลมอีกรอบหนึ่งนะ เอาละมามาขึ้นหลัง เร็ว ไป